กราบสวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน พบกับผม ขวัญ ส.บุญตาได้เช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เดี๋ยวผมจะมาชี้มวยชอบหลังชั่ง พร้อมกับน้ำหนักที่มาแล้วก็เลทเปิด ชี้ที่เด็ด ตามสไตล์ขวัญ ส.บุญตานะครับแบบที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครมีแน่นอนครับผม เป็นเอกลักษณ์ของผม บุคลิกของผมมันเป็นสไตล์ของผมที่ชัดเจน ตรงประเด็นจริงใจแล้วก็เปิดเผยแน่นอนครับของมวยไทยเจ็ดสีนะครับ หากท่านใดเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามไว้ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็กดถูกใจ กดแชร์ออกไป เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมขวัญ ส.บุญตาด้วยนะครับ หรือว่าท่านใดสนใจจะเข้ากลุ่มมวยนะครับย้ำว่าเป็นกลุ่มลายเสียง ลายพิมพ์ผมก็จัดทำขึ้นให้แล้วนะครับ ไอ ดี ไลน์ เค ไอ จี เค เก้า เก้า ห้า ห้า ย้ำ เค ไอ จี เค เก้า เก้า ห้า ห้า เพิ่งไปถอนฟันมาครับนะ ก็ยังปวดอยู่เลย ใช้เสียงกระแทกแรงไปหน่อย มันออกมอง ออกมองฟิวแขวถอนมาไหมฟันถอนมาไหม ภาคสดๆจากขอบเวทีนะครับนะต่อไปนี้เราจะพากสัปดาห์ละห้าช่องก็คือวันเสาร์ ภาคสองช่องช่องสามกับช่องสามสิบหกนะครับส่วนวันอาทิตย์ภาคสามช่องรวดนะครับ คำว่าภาคสดก็คือภาคสดไม่ได้ไปก๊อปปี้ใครมาทั้งนั้นนะครับนะฟังง่ายไหลลื่นดีครับ หลายเสียงของเรา ไม่มัวร้องเล่นร้องลองกระอึกกระอักตึกตักตึกตักให้ท่านเสีย feel เสียอารมณ์แน่นอนนะครับนะ ง่ายก็คือง่ายครับไม่มีเวลาหรอกที่จะมานั่งอวยตัวเองนั่งอวยพรรคพวกตัวเองมันไม่ใช่นิสัยไม่ใช่สไตล์ผมครับส่วนลายพิมพ์กรุณาไปดูครับสองร้อยบาทเท่านั้นจังแนบกินกล่อมฟาดกันก่อน ขาใหญ่ตัวเงินบรรยากาศ ทีมนี้เล่นแล้วนะทีมนั้นเล่นไม่หยุดนะสายนี้เข้าแล้วนะ เราเล่นตอนนี้แต่งตัวตอนนี้นะถ้าชอบลายพิมพ์บรรยากาศจัดจ้านแบบนี้มาอยู่กลุ่มผมครับ สองร้อยบาทเกินคุ้มพี่น้องผมรู้ดีครับนะเพื่อจะหาเงินกันนี่แหละ คำว่าเดือนละก็คือเดือนชุนอ่าเดือนชนเดือนนะครับนะ หากรักผม เมตตาผมศรัทธา นักวิจารณ์ชาวดินอย่างขวัญ ส.บุญตาก็ให้การสนับสนุนผมได้ครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มลายเสียงสามร้อย กลุ่มลายพิมพ์สองร้อยบาทจากนับแน่นอนไอ้ลายพิมพ์เนี่ยไปอ่านเลยครับนะ ต้องบอกว่ามันมีมวยมาแทน เปลี่ยนแทนถอนกันสองคู่ไปฟังกันเลยครับ คู่ที่หนึ่งครับ ไอ้นฤเดชเพชรเกียรติเพชรไอ้ยะ หรือว่าไอ้ผักบุ้งตัวเก่านี่แหละเปลี่ยนชื่อใหม่หน่อย ร้อยสองปอนด์จะพบกับมวยมาเสริมแทนอย่างไอ้วังไพรรถสวยจ่าเจตสายพิ้วเติมให้เขาหน่อย ไอ้นี่มาเสริมแทนไอ้เพชรตะวันสิทธิ์ป๋าโดนะบักวังไพรเนี่ย เลทยังไม่เห็นครับเป็นที่แน่นอนยังไม่พูดเรื่องเลทเพราะว่ามันเป็นมวยมาแทน นะครับ แต่ไอ้ตะข่ากับไอ้คู่เดิมมันก็เห็นอยู่มันเปลี่ยนก็ไม่เห็นเลทไม่พูดครับ เมื่อเช้าเนี่ยไอ้ผักบุ้งมันมา ร้อยสองจุดหก นะครับน้ำหนักมาสอบนะ ส่วนไอ้วังไพมาขาดเยอะเลยอะ เยอะเลยนะจำคำนี้มา ร้อยหนึ่งจุดสอง หายไป ศูนย์จุดแปด ตัวก็เล็กกว่ามาแทนอีกมาขาดอีกมันแหงอยู่แล้ว มวยมันไม่ถึงที่ผ่านมาเนี่ยไอ้วังไพเนี่ย นฤเดชไอ้ผักบุ้งครบเครื่องครับบรรยากาศดีมวยผู้จัดกำลังสร้างกำลังผลักกำลังดันกำลังยู่ดากขึ้นเต็มที่เลย แล้วมองว่าชื่อชั้น มันก็เกรดมวยมันจะลอยกว่าด้วยวันนี้ เต็มเวทไปอีกน้ำหนักปล่อยๆใหญ่กว่ากันขั้นต่ำ สี่ห้า กิโลกรัมนะคู่นี้ ไอ้ผักบุ้งทั้งตัวใหญ่ทั้งน้ำหนักปล่อยๆก็เยอะกว่ามวยในรายการผู้จัดกำลังดันเต็มที่ จำคำนี้ ขออย่างเดียวครับมวยผู้จัดทำไมร้องไอ้ยะ อย่าขี้เกียจอย่าประมาทคู่ชกอย่าทำท่าตัวเองเป็นยอดมวยขึ้นมาต่อแพงๆน็อกยกแรกได้น็อกมันสักสิบห้าไฟ ไปวันลุมพินีน็อกอีกสิบห้าไฟดูสิบอสชาตรีวันลุมพินีจัด เอาไปวันระดับโลกไหมค่าตัวสิบห้าล้านมันรถถังไหม ไม่ใช่โอ้โหเป็นต่อเขาเขาเลทให้เป็นต่อขึ้นมาทำท่าเป็นโคตรมวยแพ้หากินอยู่เพราะซ้ำนี่ละ ขี้เกียจก็ที่หนึ่ง ประมาทเขาอีก หมดแรงอีกต่างหาก มวยผู้จัดทำไมเป็นแบบนี้ผม ที่พูดเนี่ยผมอยากให้พัฒนาเปลี่ยนแปลงคนเขาจะร้องยี้ครับป๋าพี่เดียผมชื่นชอบส่วนบุคคล มันไม่ดูรุ่นเก่าเขาเลยสะเก็ดดงสะเก็ดดาวเขาเป็นโคตรมวยยอดมวยได้ไง แข็งแรงจะตาย หัวใจสู้มากเลย ที่สำคัญสั่งเด็กผิดอีกด้วยนะไอ้สไนเปอร์ มวยเป็นต่อที่ไหนล่ะให้เด็กไปเดินเป็นตัวเมีย เนี่ย แปลกๆอยู่นะผมว่า อาจารย์เฉียบถึงได้หนีไปอยู่ พี เค นั่นน่ะ ไปโดยวางไพรครับครบเครื่องอาวุธสวยงาม อาวุธเยอะเลยนะแต่มันเวทเล็กตัวก็เล็ก ปล่อยๆก็น้อยกว่ากันเยอะคู่นี้ มาเสริมแทนอีก มันต่อยแค่ร้อยปอนด์ที่ผ่านมาเนี่ยไอ้วังไพรเนี่ย แต่ว่าฟอร์มมันดีครับชนะรวดสามไฟติดนะครับโครงเครงโครงเครงนิดนึงโอ้วันนี้โหเกรดมวยก็เป็นรองมาแทนอีกตัวก็เล็กกว่า น้ำหนักปล่อยๆกินกันอยู่ สี่ห้า กิโลกรัมอ่ะขั้นต่ำคู่นี้ไปปล่อยนะ โอ้ แต่ว่ามันมีรายการอีกสองสัปดาห์หน้านะครับไอ้วังไพรเนี่ย คู่นี้เนี่ยจัดแบบนี้ถ้าไอ้นฤเดชหรือไอ้ผักบุ้งไม่เกิดยังไม่ชนะ โอ้มันได้เปรียบเยอะมวยอะไม่เห็นเลทเปิดครับน่าจะเปิดแพงอยู่ ถ้าไม่ชนะนะครับ ผมว่าไปทำอย่างอื่นเถอะ ไม่ใช่ว่าไอ้วังไพรไม่เก่งเก่งแบบฉบับของน้องมันแต่มันเสียเปรียบครบวงจรมวยอย่างเงี้ยเขาดันดากแล้วดันอีกเนี่ยไอ้นฤเดชผักบุ้งอ่ะจะไม่เกิดได้ยังไงก็ชอบเลยครับนะ ชอบไอ้ผักบุ้งหรือว่าไอ้นฤเดชเพชรเกียรติเพชรนั่นแหละครับนะไม่ชอบก็อย่าไปสวนเขาก็เท่านั้นแหละนะครับนั่งดูเถอะถ้าไม่อยากเล่นไอ้ผักบุ้งหรือไอ้นฤเดชนั่งดูครับมวยมันเสียเปรียบเยอะใครถ้าวิจารณ์ให้ไอ้วังไพรเนี่ยต้องมีเหตุและผลรองรับนะครับไม่ใช่ว่านึกอยากชี้ไปโก้หรูเผื่อฟุกฟุกมาแล้วจะได้มาคุยนะมาโม้นะเนี่ยมันเสียเปรียบกันเยอะมันดูไม่จริงใจนะครับนะถ้าชี้ต้องมีเหตุและผลที่เพียงพอนะชี้ไอ้วังไพรเนี่ยจะเหตุผลว่าอะไรก็ว่าไปไม่ใช่ ชอบเล่นไปเถอะเล่นไปเถอะลองมาเถอะชอบใช้คำนี้ไม่ได้นะครับมันขาดความจริงใจนะมวยมันเสียเปรียบครบวงจรเนี่ย ไปคู่ที่สองครับ ไม่ใช่ว่าชี้เผื่อฟุกแล้วมาขี้โม้ขี้คุยหลังเกมอ่ะ มันไม่จริงใจต่อ ผู้ที่ติดตามเลยนะถ้าทรงนั้นน่ะ คู่ที่สองไอ้ไกลทองพียูผ้าใบครับโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์ในเครือของสโชคมีชัยพิตู่ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจะพบกับเด็กดอยชีเอ็นมวยไทยอันนี้จากเพื่อนบ้านเมียนมาแต่ก็ซ้อมที่ไทยอยู่ไทยนานแล้วแหละ เมื่อเช้านี่ไอ้ไกลทองนี่มา หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดแปด นะครับขาดไป ศูนย์จุดสอง อยู่นิดหน่อยส่วนไอ้เด็กดอยมา หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดแปด ลด ศูนย์จุดแปด ไอ้นี่มาเสริมแทนนะไอ้เด็กดอยเนี่ยมาแทนเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรนะ อย่างที่วิจารณ์ไว้ไอ้เพชรวิเศษมันดีกว่าไอ้ไกลทองแปดสิบแปดรถสิบล้อมันก็ต้องเอาหนีครับ มาจัดกิน <laughs> พี่ตู่ขนาดนั้น มันห่าง ต้องทำฟอร์มกันก่อน ไอ้ไกลทองตัวนี้ครบเครื่องดุดันขยันแลกลุยอุตลุดครับนะ ใส่ไม่ ยั้งเลยแต่ว่าป้องกันตัวไม่ค่อยเป็นครับนะ หลุดหลวมหน่อย หัวใจนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าทรหดสูงแม้ว่าจะแพ้น็อกก็ตามทีเถอะแต่ว่า ลูกอดลูกทนหัวใจมันดีครับนะมันโดนจังแนบไปที่ไอเด่นพยัคฆ์ต่อยโคมนั่นน่ะมันแพ้น็อกอ่ะ แล้วมันก็เคยชนะมาที่เกียรติเพชรตอนเย็น ช่องห้า ก็เบียดกันสนุกเลยวันนี้เป็นมวยในรายการครับนะการเตรียมตัวฟิตซ้อมดีกว่าแน่นอน มันซ้อมใส่กับจะฟาดกับไอ้เพชรวิเศษนู่นน่ะ ไปดูไอ้เด็กดอยครับ มวยซ้ายหนักแรงต้นๆอันตรายครับเด็กดอยตัวเนี้ยบูสู้ดีแต่ว่ามันจะช้ากว่านิดนึงนะครับหลุดหลวมหน่อย เล็กสั้นกว่าอีก เคยแพ้มาวันนั้นน่ะ วันนี้ก็มาแทนอีกวันที่แพ้มาก็ไปแทนเหมือนกันที่ช่องห้าตอนเย็น ต้นๆลุ้นได้ครับนะแต่ว่ามันไม่สู้ใน บักเด็กดอยไม่เอาเลยวงในมันลงล่างอุยุอุยุเลยนะ แล้วก็ป้องกันตัวไว้เป็นทั้งคู่แหละคู่นี้ หัวใจใช้ได้ ไอเด็กดอยอ่ะแต่จังหวะถ้าเข้าในไม่เอาเลยนะครับนะ รู้ตัวน้อยต่างหากครับเด็กมันรู้ตัวแค่วันสองวันนะไอเด็กดอยแต่ว่ามันมีรายการอีกสองสัปดาห์ถึงจะมีรายการต่อยเด็กดอยตัวเนี้ย วงในมันไม่เอาครับนะ ต้นก็สู้กันได้เบียดอีกแหละพอจับในไอ้ไก่ทองก็ตีคนเดียวอีกอะมวยอะ คู่นี้นี่คงแลกกันยับต้นๆครับนะ เออประกบแบบนี้ถอนไอ้เพชรวิเศษออกไอ้ไก่ทองได้เกิดหน่อย ผมชอบเด็กคนนี้มันมีของครับผมมองแบบนั้น เพราะว่าหัวใจมันดีมันสู้ดีแม้ว่าจะแพ้น็อกก็ตาม ไอ้นี่เสริมกระดูกเสริมอะไรสักหน่อยนี่ไปได้ไกลอยู่ นอกสูสีแน่นอนครับคู่นี้ในไอ้ไก่ทองก็ตีตัวเดียวแหละมวยอ่ะแล้วรูปร่างเนื้อตัวโห ไอ้ไก่ทองยาวใหญ่บังกันเกือบมิดนะ เนื้อตัวดีมากอีกต่างหากก็มันซ้อมจะฟาดกับไอ้เพชรวิเศษนู่นนะ ส่วนไอ้เด็กดอยเล็กสั้นไปเลยครับนะ คู่นี้เนี่ยแม้ว่าจะลดแล้วฟื้นอะไรก็ตามจะกินกันเป็นปอนด์เลยก็ช่างครับคู่นี้วิจารณ์แบบนี้เลย เพราะว่าไอ้เด็กดอยมันรู้ตัวน้อย นะครับมาเสริมแทนยังไม่เห็นเลทที่แน่นอนนะครับเพราะว่ามันมาเสริมแทนกัน ถ้าเห็นก็เห็นถ้าไม่เห็นก็คือไม่เห็นแข็งป๊อกไอ้ไก่ทองพียูผ้าใบเลยครับแข็งโป๊กไก่ทองพียูผ้าใบ หน้าเสือสู้แน่แหละทีมพี่ตู่สอโชคมีชัยมวยในรายการครับตัวใหญ่กว่าการเตรียมตัวดีกว่าเคยชนะมาแล้วในตีตัวเดียว จำคำนี้เลยเพราะว่าไอเด็กดอยไม่สู้ใน นอกนี่สูสีแน่ในนี่ตีตัวเดียวแน่คู่นี้นะครับ ไม่ให้เด็ดไอ้นฤเดชหรือผักบุ้งนะเพราะว่าเลทมันจะแพง นะครับให้ไอ้ไก่ทองนะ คู่ที่สามพยัคฆ์สุรินทร์ เจ พี Power ไอ้ไฟป่าจอพัทยาไอ้ไก่ป่าด้วยมันหลายชื่อ บางท่านตอนผมชี้ส่งไว้ท่านก็บอกว่ามันชื่อไฟป่าไก่ป่ามันก็เคยตั้งชื่อนี้ไอ้ตัวนี้ เอาอุดอุดรครับไก่แจ้รังสิตวรุชาเพชรเกียรติเพชรแหละรอบนี้อยู่กับผู้จัดแหละไอ้พยัคฆ์สุรินทร์เนี่ย ร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ครับจะพบกับไข่มุกขาวเบสชะอวดวันของโอมวอจักวุฒิ เพชรสี่หมื่น ไข่มุกขาวเนี่ยตัวเดียวกัน เลทเปิดเสมอไอ้ไข่มุกขาวเสมอไข่มุกขาวเจ็ดโมงครึ่งนะครับเจ็ดโมงสามสิบนาทีเริ่มวิจารณ์เช้าวันอาทิตย์นี้ เมื่อเช้าไอ้พยัคฆ์สุรินทร์เนี่ยมาสอบ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสอง ส่วนไอ้ไข่มุกขาวมา หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดหก ลดช้าลดนานลดเสร็จเป็นคนสุดท้ายไอ้ไข่มุกขาววันนี้ หนึ่งจุดหก ปอนด์นะครับ มวยมันหายไปนานด้วยอ่ะ ก็เลยตึงหน่อย ลดช้าหน่อยชัดเจนครับแล้วฝนมันตกพรำๆด้วยนะครับนะอึมครึมอึมครึมนะกรุงเทพปริมณฑลพยัคฆ์สุรินทร์ตัวนี้ซ้ายแม่นคมจัดจ้านดีครับนะเก่าเก่ากระดูกแข็งป๊อกแหละ ทั้งคู่มาเนี่ยเรื่องกระดูกติดว่าไม่ค่อยขยันเนี่ยไอ้พยัคฆ์สุรินทร์น่ะ แบบเดิมๆมันเนี่ยเดิมๆนะครับสู้จริงโคตรร้ายนะครับไม่สู้ทิ้งตัว ถ้าราคาไหลเล่นตรงข้ามนี้ไอ้พยัคฆ์สุรินทร์ไม่เอานะจำคำนี้ ถ้าขึ้นไปเขาไหลเล่นไอ้ไข่มุกขาวเป็นของฟรีพยัคฆ์สุรินทร์ไม่เอานะเดิมๆเป็นแบบนั้นแต่วันนี้อยู่กับผู้จัดนี้เขาจะเสียหายเยอะนะพยัคฆ์สุรินทร์เอ้ยอย่าให้เขาเสียหายเยอะขนาดนั้น ไม่ใช่ขี้เกียจประมาทหมดแรงนะ เขาเสียหายเยอะ เอออยู่กับผู้จัดเบอร์หนึ่งแบบห้ายกอะ โอ้ยเราบ่อายค่ายมวยต่างจังหวัดไม่ว่าจะเป็นเอราวัณเขาทางใต้เพชรสำนึกที่อีสานเขาเว้ยค่ายบางเง่เขากับพ่อย่านเด้อเขาแข็งแรงอะ ไม่แพ้ใจต่างหากมวยค่ายพวกนี้ เนี่ยซ้อมกับผู้จัดความใฝ่ฝันสูงสุดของเด็กนักมวยอะใครก็อยากไปซ้อมอยู่แล้วเกียรติเพชรอย่างเงี้ย อะไรต่อมีอะไรพีเคอย่างเงี้ยบูมเด็กเซียนอย่างเงี้ยสาวบุญมีฤทธิ์อย่างเงี้ย แอดสันป่าตองอย่างเงี้ย เออ ทำงอกแงกงอกแงกอะไรต่อยประจำประจำกว่าครับไอ้พยัคฆ์สุรินทร์เนี่ย เคลื่อนไหวร่างกายตลอดแต่แบบน็อกเขาได้มันนอนเป็นน่ะ แม่นคมแหละต้นๆอาวุธมันเยอะ ขอแค่ขยันเท่านั้นวันนี้ ไม่ใช่โอ้โหจำคำนี้ครับถ้าเขาไหลเล่นตรงข้ามไอ้พยัคฆ์สุรินทร์เนี่ยไปตามเขานะไอ้นี่มันชอบต่อยตามราคาเนี่ยเอาวิจารณ์กันเต็มไม่มีอคติกับน้องนะครับ อยู่กับเกียรติเพชรด้วยผมยิ่งชอบด้วย ไปดูไข่มุกขาวครับ ครบเครื่องนอกในได้หมดจริงๆมันมวยเข่าแหละแต่วงนอกก็เป็นกระดูกแข็งป๊อกไอ้ไข่มุกขาวเนี่ยบรรยากาศดีแน่ครับมันเป็นมวยทีมเซียนเนี่ยปัญหาเนี่ยหน้าเสือโคตรแข็งโป๊กเลยไอ้ไข่มุกขาววันเนี้ยเพราะอะไรครับมวยทีมเซียนน่ะนึกภาพออกไหมครับ มันราคานำหน้าอาวุธนะครับเนี่ยเขาจะ ไอ้พยัคฆ์สุรินทร์เนี่ยถ้าตกใจราคาเซียนนี้ไปต่อยตามราคาให้เซียนนี่ไม่ได้นะแล้วช่องเจ็ดมันไม่มีนโยบายไล่มวยอ่ะ เขาบอกว่าให้ชมเป็นการบันเทิงอ่ะโหบันเทิง ก็เหมือน ข้างนอกสดใสข้างในตักติ้งหน่งอ่าคือบักเขียบน้อยหนานี่แหละเหมือนลูกชมพู่นั่นแหละ เอาตรงๆครับนะตรงๆเลย ดูสวยจังเลยชมพู่ผ่าเข้าไปในโบร มันก็ไม่ใช่อ่ะ หน้าเสือซีมทีมเซียนนะครับไอ้ไข่มุกขาวนี่แต่ว่าสภาพร่างกายมันดูเป็นรองมันหายไปห้าเดือนแล้วช่วงหลังๆไอ้ไข่มุกขาวโดนไม่ได้ โดนตรงไหนเน่าตรงนั้นเป็นหล่นเลย ก่อนจะหายไปมันก็โดนน็อกอ่ะสองครั้งอ่ะ แล้วที่สำคัญไอ้ไข่มุกขาวผมดูว่าแพ้มวยซ้ายซะส่วนใหญ่เลยนะส่วนใหญ่เจอมวยซ้ายไข่มุกขาวแพ้นะขนาดไอ้ ไอ้ วอเทพหลวงปู่สวงอ่ะ ไอ้กล้องอะไรอ่ะ นั่นแหละที่ฟันศอกไอ้ สุดรอ สักเกือบเสียของเลยนั่นน่ะ ประมาณนั้นครับนะเนี่ยเตะโคมเดียวไข่มุกขาวหลุดเลยไล่ต่ออยู่ดีอ่ะ เนี่ยมวยซ้ายนะครับนะ คู่นี้เนี่ยหนังท่านก็บอกไม่จดไม่อะไรละโหเต็มตึมครับจะไม่จดได้ไงมีแต่สาระทั้งนั้นครับมันไม่มีที่จะจดแล้ว ก็เลยเอามาย่อๆวิจารณ์ให้ฟังไอ้เรื่องจดมันไม่มีที่จะจดแล้วไม่หมุนฟิลเลยนะครับชัดเจนครับ คู่นี้เนี่ยรูปร่างเนื้อตัว โอ้ไอ้ไข่มุกขาวดูได้ใหญ่นะครับนะได้ใหญ่มากเลย ใหญ่กว่าชัดเลย เนื้อตัวก็ดูว่าดีทั้งคู่ส่วนไอ้พยัคฆ์สุรินเล็กไปเลย คู่นี้เนี่ยกับเลดมันตั้งไอ้ไข่มุกขาวนี่ผมชอบมวยรองครับหามวยรองเพื่อจะแต่งตัวกินสักตัวหนึ่ง ลองพยัคฆ์สุรินทร์ เจ พี Power รับประกันแค่สามยก ชอบพยัคฆ์สุรินทร์ เจ พี Power เกียรติเพชรนี่แหละอย่าให้ผู้จัดเสียชื่อไปกว่านี้ขึ้นมาขยันหน่อยเป็นรองเนี่ย รับประกันสามยกรองแล้วแต่งกินครับนะ ประกันสามยกนะไปคู่เอกคู่สี่ไอปีใหม่เอราวัณ ร้อยยี่สิบสามปอนด์จะพบกับ ดอกไม้ป่า ท็อปเฟอรี่ยิมสันติอุบลข่าวแว่วๆข่าวลือว่าจะใช้ สอชมกลิ่นนะครับอืมมันเป็นข่าวลือแต่เขาก็เขียนกระดานไม่มีตรงนั้น เลทเปิดดอกไม้ป่าสิบเก้าดอกไม้ป่าต่อสิบเก้า เจ็ดโมงครึ่งเช้าวันอาทิตย์เริ่มวิจารณ์ เมื่อเช้าปีใหม่มาสอบหนักก็ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดสี่ ส่วนไอ้ดอกไม้ป่ามา หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดสอง นะครับ ปีใหม่ขวาครบเครื่องครับนะรวดเร็วไวสมองไวดีฝีมือจ๋าเลยไอ้ปีใหม่เนี่ย เกาเกากระดูกแข็งป๊อกครับนะอาวุธมวยสวยงาม ความเก๋ากระดูกมวยชั่วโมงบินไอ้ปีใหม่ก็ดูว่าจะลอยกว่านะครับนะบรรยากาศดีเหมือนกันครับทีมของพ่อเลี้ยงแอดสันป่าตองแข็งป๊อกเลยที่ช่องเจ็ดสีเนี่ย ชัดเจนครับ แต่ว่าโดนหนักๆแรงก็มีแกว่งๆได้นะครับไอ้ปีใหม่ตัวเนี้ย ต่อยในศึกในบ้านแล้ววันเนี้ย ราคาสู้ไม่ถอยเหมือนกันครับนะเรื่องฝีมือมวยสมองมวยผมมองว่ามันดีกว่าวันเนี้ย แต่ว่าสภาพร่างกาย หรือว่าถ้าโดนมันมีแกว่งได้ ไปดูดอกไม้ป่าครับซ้ายหนักแรงแม่นคม ต้นๆโคตรอันตรายไอ้ดอกไม้ป่าวันเนี้ย หมัดศอกมีครบครับกระดูกนี่ก็แข็งป๊อกเหมือนกันนะ จากศึกสายเพชรยินดีของเสี่ยโบ๊ทของพ่อเนามันไม่ค่อยได้ต่อยกลางวันแต่มาที่นี่ล่าสุดแล้วช่องเจ็ด วันนั้นแพ้ไอ้คมเพชรศิษย์สารวัตรเสือ แพ้เก๋าแพ้กระดูกแพ้เก๋าเลยแพ้ลูกเก๋าเลย แต่บรรยากาศดีมากครับทีมพี่อัด แล้วก็พักพวกเขาแข็งป๊อกเลย ราคานำหน้าอาวุธค่อยว่ากันทีหลังคู่นี้เนี่ยหน้าเสือสู้กันตายไม่มียอมหรอกไอปีใหม่กับดอกไม้ป่าเนี่ยสู้กันตายแน่นอนเรื่องหน้าเสือมันต้นกับปลายครับต้นต้นดอกไม้ป่าได้ลุ้นก่อนแหละวันเนี้ยวันนั้นต่อยกับ คมเพชรต้นต้นก็ถือว่าเบียดสูสีดีนะแต่ว่ามันไปจากกันยกสี่ขาดท่อนสู้ไม่ได้เลยกับไอ้คมเพชรแต่วันนี้ไอ้ปีใหม่ไม่ใช่คมเพชรนะครับไอ้คมเพชรมันแข็งแรงด้วยนะ ไอ้ปีใหม่มันไม่ได้แข็งแรงเหมือนคมเพชรนะแต่ว่าเรื่องฝีมือมวยปีใหม่มันดีแหละวันนี้ ต้นกับปลายครับนะผมมองสภาพร่างกายไอ้ดอกไม้ป่าดีกว่าด้วยซ้ำไปช่วงหลังๆเนี่ย คู่นี้เนี่ย รูปร่างเนื้อตัว ไอ้ปีใหม่ลอยกว่าแต่ว่าจะบางๆหน่อย ส่วนดอกไม้ป่าจะหนากว่าหน่อยแต่ว่าสั้นนิดๆเนื้อตัวดี ถือว่าเนื้อตัวดีเลยไอ้ดอกไม้ป่าคู่นี้เนี่ย ฝีมือมวยสมองมวยอยู่ที่ปีใหม่ถ้าต้นๆไม่หล่นมันใช้ฝีมือมวยสมองมวยการเอาตัวรอดเป็นดีกว่าเนี่ยมันต้นกับปลาย ส่วนไอ้ดอกไม้ป่ามันลุ้นได้สามยก ต่อยทุบตับทุบตับให้เอียงกับเทเล่หรือวูบวาบแต่งกินเอาชอบดอกไม้ป่าท็อปไฟรี่ยิม ชอบไอ้ดอกไม้ป่าท็อปไฟรี่ยิม สามยกต้องได้แต่งตัวถ้าสามยกเอาไม่อยู่ ไม่แกว่งไม่วูบไม่วาบลำบากนะ จำคำนี้ลำบากอยู่นะนะครับถ้าสามยกไม่วูบไม่วาบเราก็ไหวตัวทาน ไปหาเงินนี่นะครับครบถ้วนครับสนใจเข้ากลุ่มผม ไอ ดี ไลน์ เค ไอ จี เค เก้า เก้า ห้า ห้า นะครับลายเสียงสามร้อยลายพิมพ์สองร้อยบาทจังแนบกินกล่อมแน่นอน ลายพิมพ์สองร้อยนะครับเดือนละก็คือเดือนชนเดือนนะครับสรุปมวยครับ คู่ที่หนึ่งไอ้นฤเดชหรือไอ้ผักบุ้งกับวังไพรมาเสริมแทน ชอบนฤเดชหรือผักบุ้งเพชรเกียรติเพชรนะครับนะได้เปรียบครบวงจรได้เปรียบเยอะ ใครที่กล้าชี้วังไพรต้องมีเหตุและผลรองรับไม่ใช่ชี้เผื่อฟุก พอฟุกก็จะไปคุยไปโม้ฉันเก่งฉันดีฉันเด่นฉันดังมันไม่จริงใจ กับ ผู้ติดตามหรือผู้รับชมท่านเลย ถ้าชี้วังไผ่มันเสียเปรียบครบวงจรเนี่ยมวยอะ แต่ไม่ให้ไอ้ผักบุ้งหรือนฤเดชเป็นมวยเด็ดนะครับเกรงว่าเลทมันจะแพงเพราะมาแทนยังไม่เห็นเลทที่แน่นอนนะครับ ชัดเจน คู่ที่สองไกลทองกับเด็กดอยแข็งโป๊กไอ้ไกลทองพียูผ้าใบแข็งโป๊กไกลทองพียูผ้าใบ ต้นๆก็สูสีหน่อยในตีตัวเดียวครับนะ เพราะว่าไอ้เด็กดอยไม่สู้ในนะครับแล้วก็เป็นมวยในรายการเด็กดอยมาแทนรู้ตัวช้านะครับนะเคยแพ้มาด้วย ไม่เห็นเลทเหมือนกันเพราะมาแทน ไม่เห็นเลทที่แน่นอนคู่ที่สามพยัคฆ์สุรินทร์กับไข่มุกขาว เลทมันตั้งที่ไอ้ไข่มุกขาวชอบมวยรองหามวยรองเพื่อจะแต่งตัวกินสักคู่หนึ่งชอบพยัคฆ์สุรินทร์ เจ พี Power รับประกันแค่สามยกรับประกันไอ้พยัคฆ์สุรินทร์สามยกรองมาแล้วแต่งตัวกินนะครับ อย่าทำให้ทีมผู้จัดเขาเสื่อมเสียก่อนนี้ขยันหน่อยอย่าประมาทสิสั่งมวยก็อย่าผิดอย่าหมดแรงนะ สองค่ายขนาดเนี้ย คู่ที่สี่ไอ้ปีใหม่กับดอกไม้ป่า ต้นกับปลายครับนะ ลูกหนักกับฝีมือชอบดอกไม้ป่าท็อปแฟรี่ยิม ต้นต้นลุ้นวูบลุ้นวาบก่อนถ้าไม่วูบไม่วาบต้องขยับขยายนะครับเพราะฝีมือมวยไอ้ปีใหม่การเอาตัวรอดมันดีนะท้ายๆมันเอาตัวรอดได้นะถ้ามันไม่โดนก่อนรูปโครงเคลงเนี่ย ครบถ้วนครับสรุปวันนี้ชอบ แดง แดง แดงแล้วก็น้ำเงินต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ